วันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่รู้จักจบ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนไม่แน่นอน ทุกคนต่างมองหาจุดหมายในชีวิตของตนเอง เพื่อมุ่งหน้าเดินทางกันต่อไป มีความสำเร็จเป็นความหวัง
สวัสดีครับ
เฮ้ย ได้ข่าวว่านายไปทำงานที่มออุบลเหรอ
เพิ่งอยู่เดือนแรก
คิดดีๆนะเว้ย จะไปรอดหรือ เป็นมหาลัยเล็กๆ เพิ่งเปิดใหม่ไม่ใช่หรือ
เออ ขอบใจเพื่อน แต่คงต้องลองดู
กว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยขึ้น จากท้องทุ่งรกร้างว่างเปล่า ที่ค่อนข้างจะน้อยค่า ขาดความสมบูรณ์ บนเส้นทางคมนาคมที่ลำบาก ณ สถานที่แห่งนี้ มีอาคารเรียนและห้องทำงานไม่กี่ห้อง มีงบประมาณไม่กี่ล้านบาทต่อปี มีเพื่อนร่วมงาน ยี่สิบ กว่าคนแต่ทุกคนต่างทุ่มเทแรงกาย แรงใจ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ โดยผู้นำหลายท่าน ทั้งจากภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย เป็นกำลังสำคัญ ร่วมกับหน่วยราชการ ภาคเอกชน และชาวจังหวัดอุบลราชธานี บุกเบิก ก่อตั้ง จนได้มาเป็นมหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยความที่เป็นมหาวิทยาลัยน้องใหม่ในขณะนั้น เราทุกคนต่างทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และพร้อมจะกอดคอกันไปในเรือลำนี้
โอ้ย พี่เราจะขนเก้าอี้อย่างนี้ไปอีกนานเมื่อไหร่พี่
เออทนอะไรมหาลัยเรามันกำลังจะโต
แล้วพี่ไม่คิดจะย้ายไปอยู่มหาลัยใหญ่ๆเหรอเราจะได้สบายกว่านี้
พี่ชอบมหาลัยเล็กๆมันเหมือนบ้าน เราจะทิ้งบ้านไม่ได้อย่างไร
บทเรียนของความลำบาก ความขาดแคลนที่อยู่ห่างไกลจากชุมชน สอนให้เรารู้จักอดทน อดกลั้น เพื่อรอวันแห่งความสำเร็จ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากรุ่นสู่รุ่น มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีคนรุ่นใหม่ไฟแรง มีความรู้มากมายและหลากหลาย เสริมความเข้มแข็งของมหาวิทยาลัย เราจึงได้เดินมาไกลได้ถึงเพียงนี้ และในที่สุด มหาวิทยาลัยก็เติบโตขึ้นอย่างที่หวัง ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่นี่จะกลับกลายเป็นเมืองแห่งมหาวิทยาลัย ที่ใหญ่ที่สุดในแถบอีสานใต้ บนพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ สมบูรณ์แบบที่สุด ทันสมัยที่สุด วัสดุอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนครบครัน มีขุมพลังที่พร้อม ทั้งความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดสู่สังคม อีกทั้งหลักสูตรการเรียนที่หลากหลาย คณะที่เพิ่มขึ้นมากมาย กระจายรายล้อมทั่วมหาวิทยาลัย จำนวนนักศึกษานับหมื่นคน บุคลากรกว่า ห้าพัน ชีวิต อีกหนึ่งปัจจัยที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา จึงได้จัดตั้งวิทยาเขตมุกดาหารขึ้น เพื่อรองรับนักศึกษาแถบริมแม่น้ำโขงตอนบน และประเทศเพื่อนบ้าน บนพื้นที่แห่งใหม่กว่าพันไร่ คือภูผาเจีย จังหวัดมุกดาหาร ชีวิตผ่านร้อนและหนาวมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง พอถึงจุดนี้ เรารู้แล้วว่า บทเรียนระหว่างการเดินทาง บางครั้งมีค่ามากกว่าความสำเร็จ เจอเพื่อนร่วมงานที่สอนให้รู้จักเอื้อเฟื้อ เจอพี่ๆน้องๆที่คอยเป็นกำลังใจ ไม่มีคำว่าแตกต่างของคำว่าผู้บริหารที่ให้ความรู้สึกถึงการเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่สิ่งที่ยังสรุปไม่ได้ และท้าทายเราก็คือ เราจะหยุดนิ่งดูความสำเร็จในอดีตได้อย่างไร ในเมื่อสังคมวันนี้ก้าวหน้าและเจริญขึ้นเรื่อยๆ ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ ในการทำงานของเรา ที่ตั้งไว้บนพื้นฐาน ความอยู่ดีกินดีของประชาชน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ที่รู้รักสามัคคีของคนในชาติ ตราบนานเท่านาน